กระสือลำเพลิน ตัวตึงงานหมอรำ กระถินเด็กสาวตัวตึงซึ่งเป็นดาวเต้นประจำหมู่บ้าน ได้ออกมาเซิงหน้าเวทีหมอลำอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆในงานบุญประจำปี เมื่อเต้นไปหลายเพลงก็ทำให้เธอกระหายน้ำขึ้นมา จึงเดินหาขวดน้ำที่ซื้อไว้ และแล้วก็เจอขวดน้ำของตนเองที่ยายสำลีถืออยู่
อ้าวยาย นี่มันน้ำดื่มของฉันนะยายเอาไปได้ยังไงอะ
ข้าไม่ได้เอาไปสักหน่อย แต่ข้าถือไว้ให้เองต่างหาก กลัวว่าพวกวัยรุ่นมันจะมาเหยียบเอานะสิ
งั้นก็ขอบใจมากนะยาย มาเอามาฉันคอแห้งไปหมดแล้วเนี่ย
กระถินดึงเอาขวดน้ำดื่มจากมือของยายสำลีแล้วยกดื่มจนหมดขวด เพียงไม่กี่นาทีกระถินก็ล้มหงายหลัง รู้สึกปวดรอบๆคอ แต่ชาวบ้านที่ดูหมอลำอยู่ก็นึกว่ากระถินเมา จึงไม่ได้สนใจอะไรนัก วินาทีนั้นเพลงที่กระถินชอบก็ดังขึ้น ทำให้เธออดใจไม่ไหวจนลืมอาการปวดรีบลุกขึ้นมาเต้นอีกครั้ง แต่การเต้นของเธอในครั้งนี้ได้แค่โยกหัวไปมาเท่านั้นเพราะเธอได้ถอดหัวกับไส้ออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวกับไส้พร้อมแสงไฟสีแดงอมเขียวปะทะกับแสงไฟจากหน้าเวทีหมอลำ ช่างกลมกลืนยิ่งนัก มันวิบวับได้ใจวัยรุ่นอย่างกระถินจริงๆแต่เมื่อหัวกับไส้ลอยเข้าไปใกล้ๆหน้าเวที ก็ทำให้เหล่าบรรดานักเต้นแตกฮือ รวมทั้งพระเอกนางเอกหมอลำ วิ่งกันกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
เขากลัวอะไรของเขากันวะ แปลกแฮะไอ้คนพวกนี้
<laughs> มันก็กลัวหัวกับไส้ของเองไงล่ะนางกระถิน
กระถินรู้สึกว่าร่างกายของตนดูเบาๆโล่งๆผีลึก จึงก้มดู ก็แทบเสียสติ เพราะลำตัวของเขานั้นหายไป เหลือแต่หัวกับไส้ พร้อมกับดวงไฟสีแดงอมเขียว เธอหันไปมองรอบๆเห็นร่างของตนนั้นนอนนิ่งอยู่ข้างๆเวที
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ก็เองเป็นผีกระสือไงเล่า
ไม่ ไม่จริง ฉันไม่ได้เป็นผีกระสือ ฉันฝันไปใช่ไหม หรือว่า ฉันดื่มจนเมากันแน่
เองไม่ได้ฝันแล้วก็ไม่ได้เมา แต่เองเป็นกระสือจริงๆ เพราะว่าเองได้สืบทอดความเป็นกระสือจากข้าไปแล้ว ต่อไปนี้ข้าก็จะได้ตายตาหลับสักที เพราะอีกไม่เกินเจ็ดวันข้าก็จะจากโลกนี้ไปแล้ว
ยายสำลียิ้มอย่างดีอกดีใจ ที่ตนเองจะไม่ต้องตายอย่างทรมาน เพราะหากมีวิญญาณกระสือสิงร่างยายสำลีอยู่ ก็จะทำให้ยายสำลีมีอาการเจ็บป่วยหนักและทรมาน อีกนานหลายปีกว่าจะสิ้นใจ แต่ถ้ามีคนสืบทอดกระสือ ก็จะทำให้ยายสำลีตายอย่างสบายสบายไม่เจ็บปวดทรมาน
อะไรกัน นี่ยายเป็นกระสืออย่างที่ชาวบ้านเขาพูดจริงๆเหรอ
ข้าเป็นกระสือมาตั้งแต่สาวๆแล้ว เอ็งแค่ไม่เห็นข้าเท่านั้น
แต่ยายจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ เพราะฉันไม่ใช่ลูกหลานของยาย แล้วจะมารับช่วงต่อความเป็นกระสือของยายได้ยังไงกันน่ะ
ทำไมจะไม่ได้ ก็เมื่อกี้ข้าแอบหยอดน้ำลายใส่ขวดน้ำดื่มให้เองกินนะสิ และถึงแม้ว่าเองไม่ใช่ลูกหลานโดยสายเลือด แต่อีกไม่นาน เองก็จะแต่งงานกับหลานชายของข้าแล้ว ก็เท่ากับว่าจะต้องมาเป็นหลานสะใภ้อยู่ร่วมชายคาเดียวกับข้า เพราะฉะนั้นเองนั่นแหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ไม่ใช่นะยาย ถ้าหมายถึงแดนหลานของยายแล้ว ฉันไม่ได้เป็นแฟนกับมัน ฉันไม่ชอบขี้หน้ามันด้วยซ้ำไป
อ้าว แต่มันบอกข้านี่ ว่าเองเป็นแฟนมัน
ก็มันคิดเองเออเองนะสิยาย โธ่แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงล่ะ
ระหว่างนั้นแดนก็วิ่งกระหอบกระหืดเข้ามา ยาย ฉันรู้นะว่าที่กระถินมันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะยายเป็นคนทำ รู้ไหมตอนนี้เนี่ยชาวบ้านรวมตัวกันจะขับไล่กระถินออกจากหมู่บ้านแล้ว กระถินทั้งตกใจและเสียใจ เธอรีบลอยเข้าร่างของตนเองแล้วเดินหนีออกไปจากตรงนั้น ส่วนแดนก็วิ่งตามเธอไป นี่เอ็งจะไปไหนกระถิน
ฉันก็จะหนีไปให้ไกลจากหมู่บ้านนี้นะสิ อีกไม่นานพวกชาวบ้านก็คงมาขับไล่ฉันแน่ๆ เป็นเพราะแกคนเดียว ไม่น่าไปโม้กับยายสำลีเลยว่าฉันเป็นแฟนแก
แดนรู้สึกผิดอย่างมากเพราะเขาเป็นคนช่างพูดและชอบเข้าข้างตัวเอง ทำให้ยายสำลีเข้าใจผิดคิดว่าจะได้หลานสะใภ้เร็วๆนี้ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ตนเองได้จากไปอย่างไม่ทรมาน แดนจึงอยากไถ่โทษโดยการช่วยเหลือกระถินให้ปลอดภัย เฮ้ยแล้วเอ็งจะไปอยู่ไหนหรือกระถิน
ฉันไม่มีที่ไป ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนเหมือนกัน
เออถ้าอย่างนั้นไปอยู่บ้านสวนของข้าก่อนสิบ้านสวนหลังนี้อยู่ในที่ลับตาคนห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร กระถินรู้ดีว่าตนเองไม่มีที่ไป จึงยินยอมให้แดนช่วยเหลือ โดยที่ยายสำลีก็ติดตามไปด้วย เนื่องจากในวาระสุดท้ายอีกไม่เกินเจ็ดวัน ยายสำลีก็จะตายแล้ว แดนจึงอยากจะดูแลยายให้ดีที่สุด ระหว่างที่กระถินอยู่บ้านสวนของแดน ตกกลางคืน กระถินก็จะหิว ทำให้เธอทนไม่ไหว ต้องถอดหัวกับไส้ออกไปหาอาหารกิน ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว กระถินรู้สึกผิดมาก ที่ตนเองต้องทำลายชีวิตสัตว์ เพียงเพราะวิญญาณกระสือในร่างหิวโหย เธอเองอยากพ้นจากวิบากกรรมนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ตัวของแดนเองเมื่อเห็นกระถิน ซึ่งเป็นคนที่ตนแอบรักทุกใจ ก็ทำให้เขาทุกข์ใจไปด้วย ไม่รู้ว่าจะช่วยเธออย่างไรดี อยู่มาวันหนึ่ง มีพระธุดงค์เดินผ่านบ้านสวน แดนจึงวิ่งไปใส่บาตร พระรูปนั้นเห็นว่าแดนเกิดความทุกข์ใจ ท่านก็ให้วิธีแก้ไปสั้นๆว่า ปัญหาทุกอย่างต้องแก้ที่ต้นเหตุเท่านั้น แดนไม่รู้ว่าพระท่านจะสื่อถึงอะไร แต่ตัวเขาก็มาพิจารณาว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากยายสำลีที่โยนบาปให้กับกระถิน โดยที่ตัวของเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย เขาจึงคิดวิธีช่วยเหลือ ให้เธอพ้นจากผีร้ายตนนี้ให้ได้ ระหว่างนั้นตัวของกระถินเองก็รู้สึกหิวของสดอยู่ทุกวัน แต่เธอก็พยายามไม่กลายเป็นกระสือ เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านและสัตว์ต้องเดือดร้อน กระถินฝืนใจตนเองจนทำให้ร่างกายผายผอมและล้มป่วยลง
ฉันหิวน้ำ เอาน้ำมาให้ฉันกินหน่อย
เสียงอันแหบแห้งของเธอทำให้แดนรีบไปหาน้ำมาให้ดื่ม ด้านยายสำลีที่นอนหมดแรงอยู่มุมหนึ่งของบ้าน ก็เรียกให้หลานชายเอาน้ำมาให้ดื่มเหมือนกัน เพราะแกใกล้จะสิ้นใจแล้ว แดนจึงฉุกคิดได้ทันที เอาขันน้ำที่กระถินเพิ่งจะดื่มไปให้กับยายสำลี หลังจากยายสำลีดื่มน้ำไปแล้วไม่นานนัก ตัวของแกก็เกิดร้อนขึ้นมาเหมือนไฟเผา แล้วก็ปวดรอบๆคอ เป็นเวลาเดียวกับที่ยายสำลีกำลังจะสิ้นใจ แล้วหัวกำลังจะถอดออก แต่ก็ถอดไม่สำเร็จ เพราะยายสำลีเสียชีวิตพอดี ดวงไฟสีดำทะมึนลอยออกจากร่างของยายสำลี ปรากฏเป็นศีรษะของปีศาจกระสือที่น่าเกลียดน่ากลัวกว่ากระสือทั่วไป เพราะมันได้สั่งสมความชั่วร้ายเอาไว้มาก นี่นี่มันยายสำลีหรือว่าผีกระสือกันแน่
ข้าเป็นพญากระสือ ที่เคยอาศัยร่างยายสำลีและได้ไปอาศัยร่างของนางกระถิน แต่ตอนนี้ ข้าไม่มีร่างจะอยู่แล้ว ก็เพราะเองคนเดียว เองทำให้ข้าไม่มีที่จะอยู่ ถ้าอย่างนั้น เองก็อย่ามีชีวิตอยู่เลย
พญากระสือโกรธแค้นมากลอยเข้ามาเพื่อจะเอาชีวิตของแดนไป แดนรีบวิ่งไปหากระถินที่นอนป่วยอยู่แล้วแบกเธอขึ้นหลัง พากระถินหนีออกจากบ้านสวนหลังนั้นเข้าไปในป่า เขาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแล้วอยู่ๆก็ได้เจอพระธุดงค์รูปนั้นกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ หลวงพ่อช่วยผมด้วย มีอะไรหรือโยม พญากระสือมันจะมาเอาชีวิตผม พญากระสือลอยตามมาเห็นพระอยู่ตรงหน้าก็หยุดทันที แต่มัน ไม่ได้เกรงกลัวมิหนำซ้ำยังท้าทายพระอีกด้วย
พระอ่อนพรรษาอย่างเอง จะไปช่วยอะไรใครได้
อาตมาช่วยไม่ได้แต่โยมน่ะช่วยได้หยุดทำบาปซะเถอะไม่เช่นนั้นดวงวิญญาณของโยมจะต้องตกนรก
ข้าไม่เชื่อว่านรกมีจริง ไม่อย่างนั้น ข้าจะเป็นพญากระสือมาได้นานถึงเพียงนี้เชียวเหรอ
กระสือกำลังจะพุ่งใส่พระธุดงค์แต่ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏร่างของยมทูตขึ้นมา ถืออาวุธเป็นไม้สามง่าม แล้วใช้ฤทธิ์จับตัวพญากระสือไว้ ขณะที่แผ่นดินก็แยกออกจากกัน ยมทูตได้นำพญากระสือแทรกลงไปในแผ่นดิน เพื่อเอาไปลงทัณฑ์ในนรกทันที หลังจากวันนั้นอาการของกระถินจึงค่อยๆดีขึ้น เธอก็ได้พยายามทำบุญและปฏิบัติธรรมบ่อยขึ้น เพื่ออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและยายสำลี พร้อมกับไถ่ชีวิตของสัตว์ทุกชนิดที่ได้กินเข้าไป เมื่อครั้งวิญญาณกระสือเข้าสิงร่าง เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วกระถินก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กสาวทั่วไป เธอยังคงเป็นดาวเต้นหน้าเวทีหมอลำอยู่เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือสถานะของหัวใจ ที่ไม่ว่างอีกต่อไป เพราะตอนนี้กระถินได้รับแดนเป็นแฟนแล้วนั่นเอง ถ้าคุณเป็นแดน คุณจะช่วยกระถินจนหายหรือไม่ ไม่แน่ ดวงไฟนอกหน้าต่างบ้านของคุณ อาจจะเป็นแสงไฟจากกระสือ ก็เป็น ได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ